คืบหน้าก็คือทางเดิมอิสราเอลเราจะต้องได้รับความ อนุญาตจากอิสราเอลที่จะเข้าไปช่วย ถึงจะบินไปได้ถูกไหมครับแต่ตอนนี้อิสราเอลกับกระทรวงต่างประเทศเขาก็คุยกันแล้วก็ อนุญาต ในระดับหนึ่งก็คือ วันที่สิบสองเนี่ย จะมี คนไทยกลับมาล็อตแรก สิบห้าคน ล็อตแรกนี้ก็เลยต้องใช้เครื่องบินพาณิชย์มาตามปกติ โดยทางกระทรวงต่างประเทศทางกองทัพก็ช่วยเหลือดูแลในการขนย้ายขับเคลื่อนมาขึ้นเครื่องบินค่าใช้จ่ายแต่ว่ารอบรอบต่อไปเนี่ย วันที่สิบห้าทางกองทัพอากาศก็จะบินไปรับ ล็อตแรกซึ่งการบินไปก็ ต้องมี flight plan คือวางแผนร่วมกันกับทาง เจ้าบ้านเขา เขาก็ ดูแลเราเต็มที่ เรื่องนี้เรียนเพิ่มเลยตอนแรกเนี่ยคุยกันว่า รองนายกภูมิธรรมกับผมจะไปด้วย จะไปบินไปพร้อมไฟแรก แต่มาวิเคราะห์หลายด้านแล้วนี่ เลยเห็นว่าควรต้องชะลอไว้ก่อน หนึ่งเป็นภาระเขาสอง เกรงว่าจะต้องไปเป็นภาระของผู้ โดยสาร ไปแย่งที่เขาที่สองที่ก็ไม่อยากแย่ง ก็เลยจะต้อง ไปส่งและไปรับที่นี่